บีควิกยางดี เขามียางให้เลือกเยอะครับ บิสโตนเป็นตับนี่แหละครับ โยโก ฟิเลนสาฮันคุกกูดเยียก็โอ ขับโฉบขับโชทันเดเลอเขาดี
ที่มึง
ขับลุยขับซิ่ง มิชลินดันหลบ
อะไรมึงเนี่ย
ผ่อนตามใจชอบสิบเดือนเลยพี่
มึงนี่มัน ตีหนึ่งแล้วนะเว้ย
แล้ว
เฮ้ย ตีหนึ่งจะตีสองแล้วเนี่ย นี่มึงจะไปเลยจริงเหรอ
ไปเลย เชียงคานไอ้ซ่า
นี่นี่แม่งบ้าปะวะจริงปะเนี่ย
เอ อ <laughs> จริง
มึงแล้วแต่ว่าเทปนี้ไอ้แทนมันไม่ได้มาด้วยนะเว้ย
กูก็แม่งก็ไม่เข้าใจไอ้สัตว์ติดสาวพอเพื่อนจะไปอย่างเงี้ยเสือกไปกูบอกแล้ว
มึงบอกมันยัง อืมเอางี้ เดี๋ยวกู ลองโทรไปหามันอีกรอบนึงอ่ะ
แล้วแต่
กูลองโทรลองโทรดู ไอ้แทนเนี่ยนะ เห็นสาวดีกว่าเพื่อนได้อย่างไร
กูว่าไม่ไป
ประเด็นคือมันจะรับโทรศัพท์กูหรือเปล่า
ตีสอง
แล้วมึงมาละเมออะไรตอนตีสองวะ ติด
ว่าง
เฮ้ยมึงมัน มันไม่รับโทรศัพท์ว่ะ
เรื่องของมัน เจอกันเชียงคาน
อะไรนะ อะไร เฮ้ย ตีสองเนี่ยนะไปเชียงคานเวลานี้นี่นะ กูเลยเชื่อมึงจริงๆเลยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เหี้ยเอาแล้วกูมาทำอะไรเนี่ยโอ้ยไอ้บ้าโอ้โหงงไปหมดแล้วตีสองเชียงคานกูไม่ปิดฝากระโปรงรถแล้วกูเดินไปไหนเนี่ย
โอ้ยที่ไหนเนี่ย
นี่ คืนนี้มาทำอะไร
ร้อน
เจ๊มาทำอะไรเนี่ย
มึงนี่มันแปดโมงแล้วเชียงคานกู
มึงรู้ป่าวว่าแปดโมงสัญชาติไทยเขาทำอะไรกัน
ไปเชียงคาน
ไปเชียงคานเหี้ยอะไรล่ะ
แปดโมง
ต้องเคารพธงชาติ
อ่า
แล้ว
กูเจอโรงเรียนพอดีกูเลยอยากให้มึงมาเคารพธงชาติพร้อมกับนักเรียน
มึงเคลียร์ทีฟรายการเหี้ยอะไรมึงเนี่ยฮะ
มึง
มึงนี่ยังไม่ได้เปิดรายการเลยนะ
เออช่างแม่งเดี๋ยวมึงต้องเคารพธงชาติสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็ฟังอาจารย์ชี้แจงแล้วก็กูมีของพิเศษให้มึง
เออ
อะไร
กูเตรียมกับอาจารย์เพื่อที่จะให้มึงไปพูดให้น้องๆฟัง
เดี๋ยวพูดอะไร
แล้วนี่ผมคือต้องเดินอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ใครวะเนี่ย เฮ้ยเขาสั่งจัดแถวแล้วเว้ยเฮ้ย โอเค คือตอนนี้คือเราสองคนเนี่ย เหมือนตัวประหลาด
ไม่เขาเรียกว่ากลมกลืน เหลืออย่างเดียวเนี่ยเหลือแค่ไม่ไม่ได้ใส่ชุดเหมือนน้องเขาเฉยๆแต่หน้าเนี่ยได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวผิดระเบียบนะเดี๋ยวโดนทำโทษนะ ทำไมวันนี้ไม่ใส่ชุดลูกเสือ
ไม่ได้ซักค่ะ
<laughs> อย่างนี้เราไม่โดนทำโทษเหรอ
ไม่ค่ะ
เจ๋าว่ะ <laughs> เออ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยมันอายเธอเนาะ
ไปทางไหน
<laughs> ก่อนอื่นต้อง ขอสวัสดีน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีครับปรบมือให้กับพี่หน่อย เย้ เออ
ต้องขอให้ปรบมือกันเลยทีเดียว
แหม่ ครับผมอ่ะก็แนะนำตัวกันก่อนละกันนะครับพี่ชื่อพี่บอลรัชตะนะฮะจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับผมอ่ะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรเอ่ย
เอ่อพี่ชื่อพี่ไมค์ค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพเหมือนกัน
ในวันนี้เนี่ยพี่นะครับมาถ่ายรายการนะครับผม จากเป็นตุเป็นตะนะฮะโปรดักชั่นวันนี้เนี่ยนะฮะพี่ก็ เข้ามาในรั้วโรงเรียนนะครับสิ่งหนึ่งที่พี่เห็นก็คือเสน่ห์ของน้องๆทุกคนใครอยากจะเติบโตไปนะฮะในวงการบันเทิงมั้งฮะมีใครอยากจะเป็น ดาราพิธีกร นักร้องผู้สื่อข่าว มีไหมครับแหมมีหลายคนไอ้ยาอ่าไม่ต้องเขินอายอ่านะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ยกมือนะครับ จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะน้องเออพี่บอกเลยนะครับ เพราะพี่นะฮะเรียนนิเทศศาสตร์มานะครับผมก็เรียนเกี่ยวกับการทำสื่อสารมวลชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็อยากจะฝากให้น้องๆนะครับ เติบโตเป็นอนาคตของชาติที่ดีต่อไป สิ่งดีๆนะฮะหลาย ๆ อย่างที่วันนี้พี่มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่พี่เห็นนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูทุกคนที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นมากในวันนี้นะครับอ่ะพี่ไมค์มีอะไรอยากคุยกับน้องไหมฮะ
เออพี่ก็ฝากนิดเดียวแล้วกันเนาะน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าความฝันของน้องเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เราทำแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ อย่างพวกพี่อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะยังไม่ได้พูดได้เต็มปาก แต่ทุกวันนี้พวกเราก็กำลังหาความรู้แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา พี่ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะว่า อยากทำอะไรก็ให้ทำไม่อยากจะบอกว่าอยากให้มาเป็นเหมือนพี่ๆแต่ว่าน้องๆอาจจะเป็นได้ดีกว่าพี่ๆด้วยก็ได้
อือฮึ
ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์พวกเรามาเจอกับน้องๆในวันนี้ น้องๆทุกคนน่ารักทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แค่นี้ได้ไหม
โอเค
ไปไหนอะ
ก็เป็นการเป็นการพูดที่เอ่อเรียกได้ว่าเราใช้วาทศิลป์นะแล้วก็หนึ่งบวกบวกด้วยความจริงใจของเราจริงๆ
เอาจริงๆไหมไม่ได้เตรียม
นะครับผม
บอกว่า
วันนี้นอกจากความไร้สาระเราก็มีสาระด้วยเออ
เออ
ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ที่ไหนวะ ลืม
อาจจะไปเชียงคานแต่ว่าอาจจะไปภูทับเบิก หรืออาจจะไปไร่สับปะรดเอ๊ะหรืออาจจะไปไร่มันสำปะหลังหรือไร่สาลีอะไรสักอย่าง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามดูกันดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหน ไปละทีนี้เราไปจากโรงเรียนนี้กันดีกว่า
มึงรู้ไหม กูเห็นแสงอาทิตย์แล้วกูรู้สึกยังไง รู้สึกไงวะ แสบตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีทุกๆคนนะอย่างเป็นทางการนะครับ จริงๆแล้วเราก็เจอกันไปแล้วแหละในช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าคือเรายังไม่ต้อนรับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการสักที
ใช่ เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่เชียงคาน แต่ว่าเมื่อเช้ามายังไงก็มาไม่ถึงสักทีออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ตีสองอะ
เออ
ตอนนี้ จะสองทุ่มแล้ว
คือความตั้งใจเนี่ยนะออกตอนออกจากกรุงเทพมาเนี่ยนะครับ ก็คือว่าจะเดินทางมาถึงที่หมายก็คือที่อำเภอเชียงคานเนี่ยนะครับ
หกโมงเช้าชัวร์
ในเวลาหกโมงเช้าผมเนี่ยคือเขาเลื่องลือเหลือเกินในเรื่องของการตักบาตรข้าวเหนียว แต่ปรากฏว่าเป็นยังไงฮะ
ๆใช่ คือล่ม แปดโมงเช้าไปทำอะไรอยู่ที่โรงเรียน ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือให้ผมไปเคารพธงชาติซะอย่างนั้น เออก็โอเคนะ มันมันก็สนุกดีอ่ะ ขอบคุณนะขอบคุณครีเอทีฟอย่างคุณเกมด้วยนะฮะที่
อืมทำอะไรไม่ปรึกษาเลย
<laughs> ที่คิดแบบว่าเขาเรียกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะเอาตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับเชียงคานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราเดินทางกันมาเนี่ยเราใช้เวลาโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ
ใช่ เชียงคาน
สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน
ใช่ เพราะว่ามันอยู่จังหวัดเลยหรือเปล่าเลยไปยังไงก็ไม่ถึงสักทีอ่าน
เฮ้ยคือ เออเขาบอกว่าเป็นถนนคนเดินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเดินไปด้วยแล้วคุยไปด้วยอ่านะครับผมแล้วนอกจากตรงนี้นะครับจะเป็นถนนคนเดินที่มีความพิเศษของเขาก็คือเขาจะไม่ปิดถนนนะฮะเราสังเกตว่าเราจะได้ยินเสียงรถนะฮะแล้วก็จะมีรถเนี่ยผ่านนะครับสามารถผ่านได้ตลอดเวลาถนนคนเดินบางที่เนี่ยคือเขาจะ
ใช่ คุยไปด้วย อือฮึ ปิดถนน
มีการ ใช่
แล้วก็เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ แต่ที่นี่เนี่ย
อืม
เปิดทุกวันและไม่ปิดถนน
ถูกต้อง อืม
รถก็จะผ่านไปผ่านมาแบบนี้ คนก็จะเดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้ แต่น่าแปลกไหม มันมันพลุกพล่านแต่มันไม่วุ่นวายอ่ะ
ใช่นะฮะ
อ่าเราจะเห็นได้ว่ามันเขาเขาอยู่กันได้
อ่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันสิ่งที่เขาเลื่องลือกันนะเพราะว่าวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมานะฮะเป็นครั้งแรกแล้วก็มาสัมผัสนะครับผมก็คือเขาเลื่องลือกันว่าพ่อค้าแม่ขายที่นี่นะครับอัธยาศัยดีมากๆเออ่คือเขาจะเป็นกันเองนะฮะแล้วก็สิ่งที่เอ่อพ่อค้าแม่ขายใน
อือฮึ ใช
ถนนคนเดินเชียงคานเนี่ยนะครับนำมาขายเนี่ยก็จะเป็นพวกงาน handmade ซะส่วนใหญ่
อืม
อืม
เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรพวกเนี้ย เราก็จะเห็นได้
เฮ้ยเช้าแล้วเร็ว
เฮียตามถ่ายกันเรียลลิตี้เลยสัตว์
ระหว่างที่รอเขา ให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหม